หวัดดีครับผมนะฮะหวัดดีท่านผู้ชมหวัดดีเพื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคลิปนี้นะครับเป็นวิธีการนะฮะต่อแผ่นเพจเนาะสำหรับวงจรไฟนะครับโครงบลูทูธ Diy นะครับตู้แบบ 2 ระบบนะครับก็จริงๆอ่ะ ก็ใช้ชุดแผ่นเพจธรรมดานะครับที่มีต่อแบตเตอรี่แบบนี้นะสำหรับต่อแบตเตอรี่เนาะแล้วก็มีนี้ต่อ output LED อะไรปกติใช้แบบชุดธรรมดานี่แหละครับแต่ว่าเรามาเสริมนะครับเสริมในส่วนของไฟ 2 ระบบก็จะมีแบตเตอรี่นะแล้วก็มี power supply เนาะ switching เนาะแล้วก็ตัวนี้แผ่นเพจด้านหลังนะสำหรับเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก AC เสียบปลั๊กไฟ กระแสสลับนี่ฮะก็จะมีฝั่งหนึ่งนะเป็น ตัวนี้เป็นตัว ไฟ 220 โวลต์นะครับต้องระวังนะครับตัวนี้ค่อนข้างอันตรายนะถ้าเป็นชุดนี้เพราะว่ามันมีไฟ 220 เข้ามาเกี่ยวแล้วพยายามอย่าให้ผิดพลาดพยายามเช็คก่อนก่อนจะ test อะไรอย่างนี้นะเบื้องต้นนะครับก็จะมี เนี่ยปลั๊กไฟ input ตัวนี้จะไปเข้าตัว power supply ตัวนี้นะอีกอันหนึ่ง อันนี้ต่อแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตรงกลาง output นี่คือไปหาแผ่นเพจละ แล้วอันนี้ก็อันล่างนะครับอันล่างสังเกตนะครับมันจะมี3สวิตช์เนี่ยจะเป็นสวิตช์3ทางเนาะ ก็คือ on off on นะครับก็คือตรงกลางนี่คือ off นะครับกดบน on บนกดล่าง on ล่างเนาะ นี่นะฮะก็ output ผมให้ output เป็นตรงกลางนะครับให้ output เป็นขากลาง output เป็นขากลางนะครับ แล้วก็อันนี้แบตเตอรี่เป็นขาบนนะครับแล้วก็ ไฟตัวนี้เป็น24โวลต์นะเพราะว่าผมใช้ switching ตัวนี้นะครับ24โวลต์นะครับผมก็จะใช้แบต24โวลต์เหมือนกันเนาะเอาให้ตรงกันนะแต่นี้ตัวที่ผม test ให้ดูนี่จะเป็นแบต21โวลต์นะแต่จริงๆอ่ะต้องใช้แบต24นะเพราะจะได้ตรงกันนะครับอันนี้ผม test การต่อเพียงเท่านั้นนะครับไม่ได้ลอง test เสียบปลั๊กนะครับแต่ว่าจะลอง test แบตเตอรี่ให้รับชมแค่นั้น นี่เนาะ ด้านบนเป็นแบตเตอรี่นะครับด้านล่างเป็นตัว ไฟ24ตรงกลางนะครับตรงกลางเป็น output นะครับแผ่นเพจเนาะเริ่มเลยมีฝั่งนี้เนาะ ตรงกลางนี้นะฮะ ตรงกลางเสียบ ตัวแผ่นเพจแบบนี้นะครับ เนี่ยวงจรแผ่นเพจเขาก็จะมี output เนาะ output ไปหาแอมเนาะเดี๋ยวก็แอมมาใส่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีเส้นที่เป็น LED อันนี้ไฟตู้นะครับไฟ LED ตู้ลำโพงเนาะ โอเคไป ฝั่งนี้นะครับไฟ220นี่นะฮะเราจะเข้านี่นะครับ L กับ N นะเราไม่ได้ต่อกาวนะเราต่อ L กับ N นะครับ จริงๆอ่ะไฟกระแสสลับจะไม่มีขั้วเนาะแต่เราต่อให้ตรงถูกต้องก็ดีนะครับก็คือN ก็เป็นดำเนาะ L ก็เป็น N เป็น neutral นะครับเนาะ L ก็เป็นลายนะครับก็เป็นแดงกับดำแล้วกันนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ต่อปกติเลยนะครับ แต่ว่าไฟบ้านเนี่ยต้องระวังนะ เช็คดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะ test นี่นะครับ โอเค แค่นี้ จากนั้น พอไฟบ้านเราเสียบปลั๊กด้านนี้นะครับ เสียบปลั๊กด้านนี้ปุ๊บมันก็จะวิ่งเข้านะครับ220 โวลต์นะครับ แล้วก็ไปแปลงไฟตืดๆตามระบบเขาออกมาเป็น 24 โวลต์ตามสเปคนะครับ ฉะนั้นเราก็ นี่นะฮะ ตัวนี้ ก็จะมี V ลบ V บวกนะครับ V ลบ V บวกก็ตามเลยครับ ก็คือขั้วลบก็เป็นสีดำเนาะ V บวกขั้วบวกนะครับ ก็เป็นสีแดงนะครับ แค่นั้น ยิ่งเราต่อให้ห่างกันก็ได้นะ เพราะว่าเขาสองขั้วเหมือนกัน เราต่อแบบนี้ก็ได้เอาไว้ริมๆเลยครับ จะได้แบบ ไกลกันนะครับ แบบนี้นะครับ จริงๆอ่ะ power supply เนี่ยตัว switching ตัวนี้ก็เราเลือกตัวใหญ่กว่านี้ก็ได้ หรือตัว วัตต์สูงกว่านี้ก็ได้นะนี่ผมเป็นตัวทดลองเนาะผมเอาตัวเล็กมา test นะครับเฉยๆนะฮะ จริงๆอ่ะอาจจะเอาตัวเยอะกว่านี้เนาะอันนี้แค่ตัวแค่400 วัตต์เองนะครับ24 โวลต์ 16 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับ โอเค ทีนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เนี่ยนี่ต่อเสร็จละ ตอนนี้สามารถเสียบไฟบ้านนะครับ แล้วก็ ใช้งานวงจรได้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เสียบกับแบตเตอรี่นะครับ แบบนี้นะครับ โอเค แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็ลองเปิด น่าจะไม่มีอะไรช็อตนะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ไฟ 220 เข้า line neutral ออก 24 โวลต์เข้าแผ่นเพจนะครับ แล้วก็ฝั่งบนนี้ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่นะฮะ นี่ฮะ เรา on ตัวนี้ใช้แบตนะ ตอนนี้แบต ถ้าเรากดไปทางแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็จะ ไฟติดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ 220 นะครับ แต่ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ เราก็เสียบชาร์จด้านบนนี้นะครับ เสียบชาร์จด้านบนนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ได้แล้ว ส่วน output ที่ออกจากรีเลย์นี่นะครับ output ที่ออกจากรีเลย์นี้เราก็เข้ากับตัวแอมป์นะครับ ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราต้องการใช้ step up เราก็เอาคู่นี้เข้า step up แล้วออกจาก step up แล้วเข้าแอมป์นะครับ เรียบร้อย นี่นะครับ นี่ LED โอเค นี่นะ ประมาณนี้นะครับ ใช้ได้ละ